สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ในเกม eye นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม eye ให้ท่านผู้ชมดูกันครับ ซึ่งเกมนี้นะครับ ก็น่ากลัวอยู่นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ลงคลิปมาเกือบหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ ก็จะมาลงคลิปตามคำสัญญา ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ก็ ผมก็อยากจะบอกว่าเกมนี้มันสนุกมากนะครับ ลองไปโหลดดูนะครับผม เราจะเริ่มนะครับ เริ่ม โอเคนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ต้องเก็บถุงเงินให้ครบ ยี่สิบ ถุงนะครับ และตอนนี้ก็เก็บได้ สาม ถุงนะฮะ อืม โอ้ my god นะครับ เจอเลื่อยด้วย เจอเลื่อย แล้วก็ตอนนี้เก็บได้ สี่ถุงแล้วครับ อืม อย่าลืมเก็บดวงตาด้วยนะครับ เอาไว้ดูผีนะครับ อันนี้โหมดคฤหาสน์นะครับ อันนี้เป็นง่าย อ่า อันนี้เป็นแบบปานกลางนะครับ ต้องระวังนะครับ เพราะว่าผีเนี่ยมันก็มาได้ตลอดนะ ก็ตอนนี้นะฮะผมต้องไปเก็บอายก่อน แต่รู้สึกว่าผีมามาแล้วต้องเข้าประตูก่อนนะ ก็ตอนนี้ไม่รู้ผีอยู่ไหน ให้ทุกคนลองฟังเสียงกันนะครับผมคิดว่านะมันน่าจะอยู่แถวนี้แหละครับ เพราะว่าของมันดูแปลกๆ มันดูสั่นๆไงก็ไม่รู้ฮะ มันไม่สั่นหรอก มันดูกระดุกกระดิกไงเดี๋ยวคุณดู อ๋อ ผีอยู่ด้านกำลังจะลงไปชั้นใต้ดินฮะ โอเค เราไปได้แล้ว โอเค เราจะเดินไปกันต่อนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเก็บอายก่อนนะครับ เห็นปะ อันนี้คือประตูทางออกนะ แล้วเราเก็บไว้ยี่สิบถุงนะครับ แล้วก็ลงมาด้านชั้นที่สองนะครับ แล้วก็ออกประตูนะครับอันนี้เป็นเพียงแค่ episode หนึ่งนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เอ่อ ยังมีคลิปมากมายที่ผมจะลงพรุ่งนี้นะครับ หรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็ตอนนี้ขึ้นมาชั้นบนสุดแล้วนะครับ โอเค เก็บถุงฮะ ตอนนี้เก็บได้แปดถุงแล้ว ตอนนี้รอเครื่องปริ้นก่อนนะฮะ รอปริ้นอายออกมา นี่มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว โอเค มีสามอายน่าจะได้อยู่ ดูผี มันมาพอดีแต่ไม่เป็นไรเราต่อสู้แล้วไปได้ ก็ดูที่ อ๋อ ไม่มีครับ โอเค ไม่มี บางทีมันก็ไม่มีนะฮะ มันจะสุ่ม ดูแผนที่เล็กน้อยฮะ แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก เพราะมันดูไม่รู้เรื่องเลยครับ รู้สึกว่าตอนนี้นะครับ ผมกำลังจะเข้าประตูไปโอเค เปิด เปิดซิว่ามีอะไรไหม ไม่มีถุงฮะ หนึ่งถุงหนึ่งถุง เก็บถุงตรงนี้ อ่า ดูอายก่อน เหมือนมันจะอยู่ชั้น ชั้นสองครับ ตรงนี้ทุกคนระวังตกใจนะฮะ ระวังเสียงฟ้าร้องระวังตกใจ โอเค ระวังตกใจนะฮะ เพราะว่ามัน มัน มันเสียงฟ้าร้องผมจะตกใจเลยนะคะในคลิป แต่ว่า อันนี้ผมมาพากย์นะครับ เพราะว่าเสียงมันเบานะครับ มันไม่ได้เบาหรอก แต่แค่ผมอยากมาพากย์อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้นะครับ ผมก็ขึ้นมา ตรงนี้มันมีถุงอยู่นะฮะ แล้วก็มีหนังสืออะไรไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ผมลืมบอกไปนะ ที่ตอนนั้นที่เราเก็บเนี่ยมันมีเลื่อยด้วยนะ เราก็เก็บเลื่อยมา แล้วก็เราจะเข้าห้องนี้นะครับ แล้วก็เก็บถุงตรงนี้นะครับ ถ้าคุณไม่ได้เก็บเลื่อยเนี่ย คุณก็จะไม่สามารถผ่านตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้า ถ้ามีก็แปลว่าคุณสามารถผ่านได้ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นประตูวาร์ปนะครับ รู้สึกว่าน่าจะวาร์ปมาชั้นสองนะครับ อยู่ห้องแรกเลยด้วยนะครับ อยู่ห้องแรกเลย เหลือ cooldown วิ่ง ยี่สิบเจ็ด วิฮะ
ก็ได้เลิกรากับสามีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และเตรียมการ
เหลืออีกสี่ถุงนะครับ อ่า อยู่ชั้นใต้ดินฮะ ผมจะขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับ เพราะว่ายังมีบางถุงเงินที่ผมยังไม่ได้เก็บ นี่ไงตรงนี้ ตรงนี้ยังไม่ได้เก็บนะครับ อายด้วย ตอนนี้อายเกือบจะหมดละ ตอนนี้เหลือหนึ่ง ก็ยังมีตรงนี้ ตรงนี้ ตรง เอ่อ ตรงนี้นะครับ เหลือหนึ่งถุง เหลืออีกสองถุงนะครับ เดี๋ยวผมวาร์ปอีกรอบหนึ่ง มันสามารถวาร์ปได้กี่รอบก็ได้นะ โอเคนะครับ เรากำลังเข้าประตูนะครับ อืม โอเค กำลังจะวาร์ปแล้วค่ะ ตรงนี้มันวาร์ปได้กี่รอบก็ได้นะครับ อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ รู้สึกว่ามาชั้นใต้ดินฮะ อันตรายนะฮะ ชั้นใต้ดินมันเป็นอะไรที่อันตรายมาก และตอนนี้ผีก็อยู่ชั้นใต้ดินด้วย ทุกคนลองฟังเสียงครับ โอเค มันน่าจะขึ้นไป ชั้นบนแล้วมั้งนะครับ เจอหนูนะครับ เจอหนู ก็น่าจะตรงนี้น่าจะเป็นถุงสุดท้ายนะฮะ ไม่มีฮะ ไม่มี ตรงนี้ถ้าขึ้นไปก็อย่าเพิ่งขึ้นไปฮะ ชั้นใต้ดินมันมีถุงเงินเยอะนะครับ โอเค แค่นี้ก็ออกประตูนะครับ แต่ถ้าเล่นโหมดฝันร้ายเนี่ย มันต้องเก็บ สามสิบ ถุง ซึ่งมันก็ยากนะครับ เพราะว่าผีเดินเร็วมาก ก็เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ episode หน้า ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ